อ่าฮัลโหลสวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับครูแม่น้ำอันนี้ว่ามาเดินหาปูว่ะ หาปูนา ว่าจะเอาปูนาไปหาอะไรกินซะหน่อยเอาไปต้มกิน แล้วก็เอาไปเลี้ยงด้วย ว่าจะเอาไปเลี้ยงขายนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ดูในคูน้ำดิ ไม่มีเลยอ่ะ ตอนนี้เขากำลังวิทน้ำกันอยู่นะฮะผมแล้วก็กำลังจับปลากันอยู่ ตอนนี้วิทน้ำแบบแห้งอยู่อะ รถไถก็ไถตีดินกันอยู่น่าดูเลยเว้ย แต่ไม่มีรูปูเลยอะดูในอันเนี้ยนะ ปกติมันจะมีรูปูอยู่ด้วย แต่ว่าทางมันมันไกลอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปเดินหา แต่ว่าน้ำตรงนี้มันก็ไม่มีวะ แห้ง นี่เขากำลังวิทน้ำเข้านากันอยู่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมลองเดินหาปูดูก่อนนะว่ามันมีหรือเปล่า เมื่อกี้นกมันบินหนีไปว่ะ แต่สิ่งที่มันทิ้งซากไว้ เชี่ยปลา ปลายังสดอยู่เลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวลงไปจับดีกว่าวะ ดูปลาดิ คือแม่งนกกระยาง มันฆ่าปลามากูก็เลยลงไปจับปลาได้ปลาฟรีๆมาหนึ่งตัวว่ะเออเจ๋งดีว่ะ แม่งยังไม่ตายด้วย <laughs> เดี๋ยวลองไปหารูปูกันต่อดีกว่านะฮะ ตอนนี้หาพวกปูนะแต่ยังไม่เจอแต่บังเอิญเจอขุยรูรูหนูครับอันนี้น่าจะเป็นรังหนูอ่ะดูจากขุยที่มันขุดน่าจะอยู่ใต้พุ่มไม้ น่าจะอยู่ใต้พุ่มไม้เนี่ย เสียดายไม่ได้เอากับดักหนูมาว่ะไม่งั้น น่าจะต้องวางดักเออดักไปก็ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้องกลับกรุงเทพอีก ไม่ได้กินสักที เดี๋ยวเราต้องลองไล่หาดู ปูก่อน ต้องหารอยเท้าให้มันเจอก่อนกับรูมันอะ เอ้ยยุคนี้หาปูกินยากว่ะ นี่ก็เดินมาเยอะมากแล้วนะเนี่ย พื้นที่นาก็ไม่มีรูปูอะไรทั้งสิ้นเลย แห้งแกลก โอ้ย ส่วนใหญ่จะได้ปลาก็ดีเลย หาปูไม่ได้หาปลาก็ยังดี ระหว่างที่เดินหาปูไม่ได้ปูแล้ว เจอตั๊กแตน เห็นไหมครับว่าตั๊กแตนมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะเฉลยให้ดู มันอยู่ตรงนี้ ให้มันขยับดิ ต้องเคลียร์มัน ขยับแล้วขยับแล้ว สีแม่งโคตรกลมกลืนเลยตั๊กแตนอะ ดูสิสีเดียวกับฟางข้าวเลย <laughs> แย่มันแย่มัน มันคือตั๊กแตน มันกลมกลืนมากเลย กลมกลืนอยู่ในกระฟาง ตอนนี้ก็เอาปลา พักไว้ในรองก่อนดีกว่า ปลาเป็นๆ ส่วนปลาตายเดี๋ยวก็เตรียมทำอาหารไว้ก่อนนะครับผม ก็ไปหาปลาเหนื่อยมาก กลับมาอาบน้ำ พอละ โอเค ปูเราก็หาได้มาประมาณนี้ มีตัวเล็กกว่า ตัวใหญ่ไม่มีเลย ต้มกินยังไม่มีเนื้อเลย อันนี้คือปูนานะครับผม ที่เราทำการจับมา นี่มันตัวนี้เหมือนจะอ่อนแอขาหัก ที่เราหาได้ก็มีแค่นี้ แต่ตัวใหญ่ไม่มี สมัยนี้คือแบบ มันโดนนี่นี่หมดแล้วอ่ะ โดนวางยา ตายห่าหมด เต็มที่ได้ชุบแป้งทอด โอเค เราคงหาได้ประมาณแค่นี้แหละ โห ยัวเยีย ยัวเยียมาก มันหนีบกันเองด้วยวะ อ่า ก็ ปูที่ปูนาที่ผมจับได้ก็มีเท่านี้แหละครับ แต่มันตัวเล็กไปอ่ะ แต่ก็ คลิปนี้ก็คงอาจจะไม่ได้ทอดกินสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าปูมันตัวเล็กอ่ะ พยายามหาปูตัวใหญ่นะ แต่ว่ามันไม่ได้อ่ะ ปูอ่ะ มันหายากมากเลยนะ เพราะว่า เหมือนชาเหมือนชาวนาเวลาเขาทำนาเขาหยอดยาฆ่าหอย ปูมันก็คงอยู่ไม่ได้ สมัยก่อน ปูกับหอยมันอยู่ด้วยกัน พวกหอยเชอรี่มันจะเยอะมากเลย แต่ทีนี้หอยเชอรี่มันกินต้นข้าวไง เขาก็เลยต้องหยอดยาฆ่าหอยแล้ว ปูมันก็เลยตาย ตายไปด้วย ที่ผมหาได้ก็อยู่ประมาณเนี้ย คือผมหามาได้ประมาณสี่สิบกว่าตัว แต่ว่าเมื่อคืนก็ตายไปประมาณยี่สิบสามตัว ก็คือ คือเริ่มเน่าอ่ะ ทีแรกว่าจะเอาไปทำรันดักปลาไหล แต่พอดีต้องกลับมาทำงาน ก็เลยต้องทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ปูนีปูนีอีปีอีปีปี <laughs> ไปละเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะมีทำคลิปอะไรเพิ่มเติมกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมอาจจะไปเจออะไรมา หรือว่ามีใครเชิญอะไรไปก็เดี๋ยวเราดูว่ามันจะเป็นคลิปยังไงต่อไป ก็พยายามจะทำคอนเทนต์ให้มันดีที่สุดแล้วนะกันครับ เพื่อให้แบบ เพื่อนๆได้ดูกัน อืมนะครับผม โอเค ส่วนหนึ่งของการทำคลิปมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ <laughs> ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ